โอเคครับผมทุกคนก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม หันมาทางนี้
นะ
หันมาทางนี้
ไหนไหนไหน
เอา หันมาทางนี้เฮ้ย
อะไรเนี่ยเหรอ
ไอ้หยัง
เฮ้ย
ไอ้หยัง
กูเปิดคลิปแล้ว
เฮ้ย
เอาล่ะ
เฮ้ยบทมึงห้ามพูดเฮ้ยมึงพูดได้ไงเนี่ยมึงเป็นใบ้ไปเหรอ
เฮ้ยมึงผิดบทอ่ะเฮ้ยผิดบทอ่ะ
เฮ้ยมึงผิดบทอะโอเคทุกคนก็วันนี้นะครับเราก็จะมาทำการสร้างประตูนรกที่เราได้ทำการเอ่ยไว้นะผมเราให้เด็กกระโปงได้ไปทำการฟาร์มมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะซึ่งเราก็จะมาจุด
เออ
เอาไม่ตื่นเต้นกับกูสักคนเลย
มันนิ่งไงมันนิ่ง
เนี่ยกูสาได้ประตู
ว้าวประตูนรกโอ้โอ้โอ้ประตูนรกไม่เคยเห็น
เราจะลองเข้าไปดูเลยทุกคน ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมหลายคนอาจจะแบบว่าเฮ้ย
ตาย ตาย
พี่
หืม
ชิบหายแล้ว
อะไรวะ ไอ้มึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิมึงเข้าไปดิตรวจ
พี่
เอา มึงวาร์ปอ่ะฮะ
ชิบหายแล้ว
อะไร
คือประตูมันเสือกเชื่อมกันเดี๋ยวที่บ้านเว้ย
เย้ มันไม่ไกลเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันเชื่อมกับที่บ้านมันเนี่ย
อ้าว แล้วทำไงอ่ะ
โอ้ ทำอะไรแก้อะไรไม่ได้พี่
โอ้โห
นั่นแหละคือความชิบหายของเรา
เฮ้ยอย่างน้อยมันก็วาร์ปกลับบ้านอยู่
อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว ทำไมเกมมันเป็นอย่างนี้คือเราไปไกลแล้วด้วยทำไมมันถึงไม่นี่เราวะ โอ้โธ่
มันไม่น่าเกิน 1,000 บล็อกอ่ะ
เอ้ย เฮ้ยมันต้องหรือว่ามันต้องพันบล็อกอย่างที่น้องๆเคยบอกจริงวะ
น่าจะ1,000 บล็อกอ่ะ ใช่
โอ้ยบ้าเอ้ยก็สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะครับผมซึ่งหลายคนเนี่ยอาจจะถามว่าพี่เวฟครับหายไปไหนไม่ค่อยลงคลิปเลยช่วงนี้ก็เราจะกลับมาทำการลงคลิปตามปกติแล้วนะครับผม
อืม เออ
ก็ถ้าเป็นจันทร์ถึงศุกร์ก็จะลงวันละ1คลิปก็คือ
อืม
4 โมง 4 โมงครึ่งใช่4 โมงเย็นครึ่ง
มึงมาใหม่เนี่ย
แล้วก็วันเสาร์เนี่ยเราจะลงเป็น9 โมงแล้วก็เที่ยงนะครับส่วนวันอาทิตย์เราจะเป็น 4ไม่ใช่วันอาทิตย์ก็เป็นเที่ยงเหมือนเดิม
เย็ด
ใช่ก็ตามนั้นเลยฮะ
เย้ย
ซึ่งหลังจากที่เราแบบ <sighs> ไปจับใบดำใบแดงสุดท้ายก็ดำโอ้โธ่ ไปนอกเรื่องแล้วทุกคนเราไม่อยากจะพูดถึงมันเลย <laughs> ไปพี่เฟรมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทำการสร้างที่ปั๊ม
ไม่แล้วกูจะไปนู่นยังไงอีกเนี่ย
Enderman อะไรนะ
บอกนะกูต้องปั่นเรือไปอีก
เอ้ามึง warp ตามกู
เออ
warp ตามทำไมโอ้ยหนัว
<chuckles>
เอ้ยกูโดนแล้วมั้ยกูโดนแล้วมั้ย
อยากรู้อ่ะอยากรู้
โอ้โธ่
เออจบเร็ว
เฮ้ยพี่ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรพลาดได้เดี๋ยวผมมีวิธีแก้
ดู
ผมมีวิธีแก้ไม่ต้องห่วงหรอก
เออครับมันต้องลง mod แฮร์รี่พอตเตอร์แล้ว
ทำไมอ่ะ
<chuckles> เราจะได้ warp ไปได้
<laughs> เออว่ะผมว่าเราต้องลง mod ไอ้แฮร์รี่พอตเตอร์แล้วทุกคนไอ้ mod ประตู warp อ่ะ
อืม
เดี๋ยวนะกูเกลียดการแบบว่าไอ้นี่มากว่าเราต้องลง mod ประตู warp แล้วทุกคนมันจะได้แบบดูดิ
ใช่
คือถ้ากูพายเรือมาอย่างนี้ในคลิปไม่มีอะไรนอกจากพายเรืออย่างเดียวเลยไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยมีฉลามเฮ้ยฉลามปะเนี่ย
ไม่มี
เนี่ย
โลมาเปล่าดูดีๆ
เฮ้ย มันมีโลมาได้วยเหรอ
โลมาเปล่าดูดีๆฉลามมันจะอะไรตอนนี้ ฉลามจะโผล่ได้ไง
ฮัลโหลมึงอะไรเร็ว เร็ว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 มา
ไม่สรุปตัวอะไร
ไม่รู้ปลาอะไรก็ไม่รู้เลยตัวยาวๆ
เอา โอเคปะทุกคน
เหมือนฉลาม
เราเอ้ยถึงยังพี่ถึงยัง เดี๋ยวอ๋อ
ถึงเหี้ยเพิ่งมา
ไอปลาอ๋อมันถ้ามันจะเป็นปลาแซลมอนพี่
อ๋อ
ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นปลาแซลมอนหรือมันปลาอะไรเว้ยแต่ว่ามันไม่ใช่ฉลามมันกินพืชมั้ง
จบแล้วจบแล้ว
ใช่มันเป็นปลาที่หน่ำแนม อย่าเพิ่งไปทำไม
ทำไมวะ เอ้า
อะไรครับอะไรครับ
กูไหวขึ้นเรือกับกูมามึงไม่ขึ้นน่ะ
โอ้โหไปแล้วนะ
ตกเรือไอ้เหี้ยโอ้
ยู มาแล้ว
ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีใครเอานี่มาปะเนี่ย
เอาอะไร
ชิบหายแล้วกูลืมของมีใครเอาไม้ติดตัวมาปะ
เอามาห้าท่อน
เดี๋ยวนะผมว่าเราต้องเอา5ท่อนก็ได้ครับตอนรีบๆมานะรีบๆมานะ
เออได้
พี่เฟร
นะ
มแล้วก็แมงดาช่วยนิดนึงก็คือว่า ช่วยทุบบล็อกให้หน่อย
บักไร
ไอเจ้าบล็อกดินน่ะเห็นปะ มันจะมีบล็อกดินที่แบบเราเอาขังน้ำไว้เว้ยเพราะว่าเราจะไม่ให้ไอ้เจ้า Enderman มันมาเกิดข้างบนเลยนะครับก็คือว่าไอ้ตรงถนนสายเส้นนี้ผมจะให้มันมีน้ำล้อมรอบเอาไว้เว้ยมันจะได้ไม่ต้องมี Enderman มาเกิดแล้วมันจะทำการบังคับให้
อ๋อ เย้ย
Enderman เขาเนี่ยไปเกิดข้างบนได้มากที่สุด
อ๋อ
คือมันเหมือนจะเป็นแบบว่าบีบให้ Enderman มันไปเกิดเฉพาะข้างบนนะครับมันจะไม่ทำให้ Enderman เกิดข้างล่าง ใช่แล้วก็
งี้นี่เอง
มันจะเป็นจุดฟาร์มเลเวลที่ดีโคตรๆนะฮะแล้วก็ Enderman ก็จะ ดิ้นทุรนทุรายแล้วก็ตกลงไปตายนั่นเองนะครับ เมื่อกี้ไป2 ตัวละ
ตอนไหนจะถึงวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวน้ำดูดกู
จริงๆมันก็ไกลอยู่นะจริงๆเออ
ไกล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 ถามว่ามันไกลมันไกลไกลไกลพี่เฮ้ยนี่แหละเหตุผลที่เราต้องใช้ประตูวาร์ปดูว่ากูต้องไปลง mod แล้วเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ยฝากทุบดินได้ไหมเดี๋ยวขอขึ้นไปทำกันดิ
เออมันต้องลงแล้วแหละ
เราจะไปทำการ
ได้
สร้างเขาเรียกว่าอะไร สร้างที่ปั๊มเรเวลกันนะทุกคนนะซึ่งจาก part ที่แล้วเนี่ยเราได้ทำการเดสมอลเล่ไป มันเป็นสิ่งที่ผมไม่อยากให้เกิดเลยแต่กูก็ตายนะฮะ
<laughs> ล่องเรือกันสองคน
บอกเลยว่า
ในค่ำคืนที่มืดมิด
หลังจากที่ไอแมงดาเนี่ยมันได้ไปดูแล้วว่ามันเกิดแมลงสาบงามเยอะขนาดไหน
<laughs> เป็นล้าน
โคตรเยอะไอ้บ้าเอ้ยเดี๋ยวนะนี่วางไว้ตรงนี้
ถ้าฆ่าตายไปจากเนี่ยแมลงสาบง่ามเนี่ย
หมดแล้ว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 
เดโอ้โหสุสานเรือ
เดี๋ยวนะอันนี้เราจะทำเป็นพี่แก๊ก
ไป
เราตรงนี้ ลืมไปกูปิดน้ำข้างบนแล้วนี่หว่า ชิบหายแล้วกูจะขึ้นไปยังไงวะเนี่ย
จบแล้วมึง
ผมรอไม้จากพวกคุณสองคนอยู่เด้อ อุ้ย
เลยกำลังไป
น้ำทะลัก เดี๋ยวนะ เราจะขึ้นไปข้างบนยังไงเดี๋ยวทุกคน คือเราจะต้องขึ้นไปข้างบนนะครับซึ่งผมว่าเราต้องวางเป็นบันไดตรงนี้โอเค เดี๋ยวเรารอไอ้สองตัวนั้นมาก่อนเดี๋ยวพี่เวฟจะ craft เป็น เดี๋ยวนะอันนี้รางรถไฟเราได้แล้วแล้วก็เราต้อง craft เป็นรถไฟ แล้วก็ craft เป็นเอ้ยรางรถไฟ craft แล้วนี่หว่า
ชุบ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 
แล้วก็ป้ายชื่อเนี่ยผมจะเอามาทำเป็นตั้งชื่อนะครับเดี๋ยวพี่ว่าจะตั้งชื่อว่า1
ฮะ
พอละ เอ๊ะ
ชื่อหนึ่งเหรอมึงไม่ชื่ออย่างอื่นเหรอชื่อแมงดาอะไรเงี้ย
ใช่ คือเรา ตั้งชื่อว่าหนึ่งพอเพราะกูรู้สึกว่า
โอ้ไม่มีจินตนาการเลยมึงเนี่ย
<laughs> เอาเป็นอะไรครับ <laughs> อะไรครับอะไรครับโอ้โหนี่อุตส่าห์ให้แมงดาไปหามาให้เลยนะครับผม
ชื่อ เอ
โอ้โห
อ
เพราะว่า part ที่แล้วลีลาไง ขอดีๆโยนกวนตีนไอ้บ้าเอ
อ๋อ <chuckles> สุดท้าย้ตายนะสุดท้ายตาย
ย มันต้องตายเดี๋ยว
แล้วมึงขึ้นมาทำไมเนี่ย <chuckles>
มึงก็ขุดคนเดียวก็ได้ มึงจะเดินกันมาคู่ทำไมล่ะพวกมึงสองคนน่ะ
เออ กูงงว่ามันขึ้นมาทำไม
มึงเดินคนหนึ่งสิโอ้ยหนอทำไมกูมีแต่ทีมโง่ๆวะเนี่ย
เดี๋ยวมาถึง
มึงปีนขึ้นดินดิมึงปีนขึ้นดินดิไอ้อีกคนหนึ่งเนี่ยแล้วมึงก่อนโดนกูฆ่าอีกรอบ มึงปีนขึ้นดินมา
เออ
เอาไม่มีพวก
โอ้อยากช่วยอยากช่วยอยากช่วย
เอาอยากช่วยคนดีมึงเอาไม้มาดิเอาขอไม้หน่อยขอไม้หน่อย
เอามาให้มันดิไป
เดินขึ้นบนเดินขึ้นบนแล้วมึงก็เอาไม้มา ขอไม้หน่อยไม้ที่มีทั้งหมด thank you ว้าว13บล็อกโอเค
คุณเจ้า
ฝากทุบดินที่เหลือด้วย โย่เราได้ไม้มาแล้วทุกคนเราจะทำการใช้
ไปทบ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 
ไม้แล้วก็เอ้ยเดี๋ยวพี่เฟรม เดี๋ยวมาช่วยตีเจ้า
หืม
Enderman ให้หน่อยนะ
เอ้ยกลัวอะไรวะแค่ Enderman โง่ๆ
ว่าเราต้องการมาก เอ้ย Enderman โง่ๆทุกคนไป
ตายตายเนาะตายเนาะ
โอ้ยบ้าเอ้ยคุณว่าจะตกตายเดี๋ยวนะขึ้นไปเอ๊ะมาได้แล้วเว้ยเดี๋ยวนะตรงนี้เราต้อง
โคตรเสี่ยวตรงนี้เลยตายเถอะ
craft มาเป็นไอ้เจ้าแท่งไม้นะครับแล้วก็ craft มาเป็นไหนวะ นี่เราได้มาแล้ว24บล็อกไม่พอ เราประมาณ
ชึบชึบชึบ
พอปะวะ พี่เฟรม
อะไร
มีไม้อีกป่ะ
ฮะ
มีไม้อีกป่ะ
มีอยู่5บล็อกอะ
ไม้บล็อกอะไร
บล็อกโอ๊ก
บล็อกโอ๊กด้วย ได้พี่บล็อกโอ๊ก ขอหน่อย5บล็อกพี่ตอนนี้รู้สึกว่าเอ้ยพอปะวะ น่าจะถึงอยู่ปะวะ
ลองขึ้นไปดูก่อนลองขึ้นไปดูก่อน
เนี่ยกำลังปีนอยู่
ถึง40ปะ
น่าจะถึงว่ะพี่40เนี่ยมันไม่พออ่ะทำไมไม้กูโอ้โหแล้วแบบ
เออ
part ก่อนหน้านี้ผมน่าจะเอาไม้มาเยอะอยู่มั้งทุกคนแล้วทีนี้ผมตายเว้ย
ไม้มึงน้อยมาก เออเต็มตัวมึงกูเห็นอยู่
กูตายเฉยเลย
ดู โง่โง่ตายอย่างนี้แหละ
เอาเอ้ยปากไม่อัปมงคลทำไมปากอัปมงคลอย่างเงี้ย เฮ้ยมีใครเดี๋ยวนะนี่เราคราฟมาได้ 6อันไม่น่าพอทุกคนว่าเราคราฟหมดเลยก็ได้มั้ง
เออ
พี่เฟรมขอไม้หน่อย
ไปบอกไปเลย เอามาโอ้หนืดเหลือเกิน
คำมีอ่ะปีนลงมาข้างล่างหน่อยได้ไหมรู้สึกว่าถ้าผมขึ้นไปนี่กูต้องตายแน่ๆเลย
ปิดยังไง ปิดยังไงวะกูลงไปกูก็ตายนั่นแหละ
เอาอีกฝั่งหนึ่งไง
กลัว กลัว
เร็วเร็วเข้ารออยู่เนี่ยรอมึงคนเดียวเลยเนี่ยรอเจ้าอยู่เด้อ
กลัวไหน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 
มึงลงเอามาให้กูก่อนได้ไหม
มึงขึ้นมาข้างบนได้ปะมึงขึ้นมาข้างบน
ไม่ เหมือนกูกับมึงมีอยู่สองคนนะแล้ว
เด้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 เอาเด้เด้เด้กูโยนลงไปละ
เดี๋ยวนะ
เออ เอา
กูอยู่หลังมึงโอ้ยมึงจะโยนไปอะไรของมึงวะเนี่ย
พอกูโยนด้วยพอกูบอกให้ขึ้นมาพี่เอาลงไปให้กูหน่อยไอ้เหี้ยพอกูโยนลงไปกูเห็นมึงอยู่นี่อะไรของมึงเนี่ย
เฮ้ยมีบล็อกอะไรไอ้ขอบล็อกดินหน่อยพี่เฟรมขอบล็อกดินหน่อย บล็อกดินบล็อกดิน
บล็อกนิดเหรอ
เออบล็อกดินบล็อกดิน ขอเยอะๆเลยเยอะๆเลย
มีแค่นี้
เยอะ
มันไหลลงไปหมดแล้ว
ไอ้แม่นาขอบล็อกดินหน่อยดิบล็อกดินบล็อกดินมึงคือความหวังหมู่บ้าน ไหนวะขอดู
เฮ้ยอย่างเยอะเลยว่ะ
โอ้โหมีบล็อกเลยเอาบล็อกอะไรก็ได้ที่มันไม่ใช่ดินอ่ะขอหน่อยบล็อก
เดี๋ยว
เดี๋ยวกูขอดูบล็อกเฮ้ยดินเยอะว่ะ เย้ย
อย่างละสองอย่างละสาม
เฮ้ยเดี๋ยวเอาจริงด้วย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าตี
เอ้ยอะไรเฮ้ยเอาตรงด้วยไม่มีบล็อกอะไรอื่นแล้วใช่ไหม
กูยิ่งกลัวอยู่ หมดละ
เยี่ยมเลยทุกคนคือตอนนี้
นี่อ่ะบล็อกนี้แทนปะล่ะไอ้บล็อกเนี่ย
เรามีบล็อกค่อนข้างที่จะเอ้ยรอเอา ender pearl ข้างล่างหน่อย
เออได้
เดี๋ยวจะล่อลงไป
เฮ้ย
บอกได้คำเดียวเลยว่าแผนของเรามันแยบยลซะเหลือเกินนะทุกคนนะโอ้โห โอเคขึ้นมาแล้ว
ไอ้อยู่ว่าจะครับกล่องหน่อย
เฮ้ยกล่องอะไรไหม เดี๋ยวนะครับหีบขึ้นมาหนึ่งอันแล้วก็เอาเป็นแผ่นอันนี้นะครับซึ่งเราจะให้ดูดิ
จะครับกล่องหน่อย
ดู Enderman เกิดดิทุกคน เฮ้ยเดี๋ยวกูลืมโอ้ยลืมได้ไงวะเนี่ย
เออดี
อุปกรณ์สำคัญ ชิบหายแล้ว
นั่นแหละ
ชิบหายแล้ว ไม่พอโอ้เยี่ยมเลย ให้ตายสิเบรนเดี๋ยวนะ
อยู่นั่นแหละอยู่นั่นแหละไม่ต้องไปไม่ต้องออก
กูมีขวานไหมไม่มีขวานด้วยเยี่ยมเลยทุกคน เดี๋ยวนะผมคิดว่าอันนี้มันจะร่วงลงไปข้างล่าง
ตายตายเนาะ ตายเนาะ
เดี๋ยวนะอันนี้ เราคราฟเป็นอันนี้ก็ได้ครับเราไม่ต้องไปสนใจแล้วก็ใช้เป็น
ตายเนาะ
DC แต่สวิตช์กันแล้วกัน
แล้วโยนลงมา
แล้วมันจะเปิดยังไงวะ
เดี๋ยวแมงดารอตีอยู่
เฮ้ยมีใครมีไม้เหลือป่ะวะ
โอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม้บ้าอะไรเยอะขนาดนั้น
Enderman ขโมยบล็อกกู ไอ้บ้าเอ้ย
โคตรเบนเลยแต่ เหลือสามเลยเอ้ยมึงเหลือสามประมาณนี้แล้วกูจะขึ้นไปให้มัน
เอาเลยเว้ยอุ้ยเดี๋ยว
ขี้ถี่ไอ้พวกเนี้ย
สิ่งมีชีวิตที่เป็นศัตรูเอาสัก10พอทุกคน
ตีดิตี
มา
ตี
Enderman มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออเออเออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้าว มีคนตาย
พี่เฟรมกูตายบ้าเอ้ย
ไม่บอกก็รู้กูเห็นแล้ว กูเห็นแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวทำไม Enderman มันขึ้นไปข้างบนวะไอ้บ้าเอ้ยกูตาย
ก็ตาย ขึ้นได้เหรอ
เออมันขึ้นได้อ่ะ นั่นไง
เอ้า Enderman drop เพชรด้วย เอ้ย มึงบ้าเหรอ
ว่าเพชรเนี่ยจากกูแน่ๆ
นี่
เอ้ยทุกคนกูตายอีกแล้ว กูตายอีกแล้วคือชีวิตกูนี่อยู่อะไรกับการตายอีกแล้ว
ตายอะไรขนาดนั้น
อะไรวะเนี่ยพี่เฟรม ถ้าพี่ทำตรงนั้นคนเดียวนี่พี่จะไหวป่ะพี่
ตรงไหน
ตรงประตูนรกใช่
ข้างบนน่ะนะ
เพราะตอนนี้เนี่ย
อะไรประตูนรกอะไรวะ
ชีวิตกูเนี่ยเหลือแค่ทุบไม้อยู่ที่บ้านเลย เหล็กก็ไม่เหลือไม้กูก็ไม่เหลือ แล้วกูจะไปยังไงโอ้ยหนอ ไอ้บ้าเอ้ยเลเวล
แมงดาเลือกเตรียมตีเตรียมตี
ทำไมมันตายวะ เฮ้ยทำไมน้าแม่มันตามขึ้นมาปกติน้าแม่มันไม่ตามขึ้นมานะลูกพี่เฟรมขึ้นไปเอาของข้างบนให้หน่อยได้ไหม
เอออยู่ข้างบนนะตอนพี่อยู่ข้างบน
เอ้ยแล้วไอ้แมงดา
ไม่ได้อยู่ข้างล่าง
เอาแมงดาเอาทำไมมันไปอยู่นั่นไง
ก็มันอยู่ข้างล่าง
Enderman drop เพชรด้วย
ตีแล้วตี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 
อ๋อเพชรกู เยี่ยมเลยทุกคน แล้วเราจะต้องไปหามันยังไงนะกูจะต้องกินมันดิบใช่ไหม โอ้ชีวิต
จี
แดกมันดิบก็ได้กูอะไรวะเนี่ย
ได้ยังได้เยอะยัง
กูขอสัก part หนึ่งได้ไหมกูขอสัก part หนึ่งได้ไหม
12 12ไม่น่าพอ
คือแบบ ขอสัก part หนึ่งที่กูทำเสร็จเนี่ย
มัน ไม่ได้หรอ
มันมีอะไรให้เรากินไหมทุกคน
ว่าพันนี้ก็ไม่เสร็จหรอกนะ
มันมีอะไรให้เรากินไหมทุกคน รู้สึกโอ้ยลืมไปกูไม่มีอาหาร โอ้ยเยี่ยมเดี๋ยวกูมีไอ้แตงโม
มึงใช้บล็อกดินน่ะ
ไอ้กูไม่สน
อะไรขึ้นมาได้เปล่า
ว่ามันอาจจะเป็นเพราะบล็อกดินก็ได้นะเว้ย
เออ
เพราะว่า Enderman เขายกบล็อกดินผมออกไปเลยเว้ยพี่
ใช่โอ้สุดยอดเลย
Enderman มันขโมยบล็อกดินกู ไอ้บ้าเอ้ยอะไรวะเนี่ย
มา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 
น้องๆบอกพี่เวฟครับมึงเชื่อไหมมึงขี่เรือไปกลับไปกลับเนี่ยจะกูจำทางได้หมดละ <laughs> กูจำได้แม่นมากเลยทางที่มึงไปอ่ะก็อยากจะบอกกับน้องๆว่า กูก็ไม่อยากตายหรอกทุกคน
มันตายเอง
มันตายเองอ่ะเฮ้ยพี่ได้ป้ายชื่อปะ
มี
อ๋อเนี่ยทุกคนอันนี้คือปลาที่พี่เฟรมคนนึกว่าฉลามนะแต่ว่าความจริงมันไม่ใช่ฉลามนะอันนี้ต้องย้ำอีกทีว่ามันไม่ใช่ฉลาม มันคือ
มันคืออะไร
ปลาเขาเรียกว่าปลาหรือว่าปลา
โอเคเท่าไหร่ละ
ดอลลี่ไม่ใช่
ฮะ
ได้เท่าไหร่ได้ Enderman เท่าไหร่
ได้มาเท่าไหร่เท่าไหร่มึงดูดิ
Ender Pearl ได้กี่ลูก Ender Pearl ได้กี่ลูก
ชิ้นหนึ่งชิ้นหนึ่งเลยเหรอวะ
แต่มึงตอบชิ้นหนึ่งนี่กูกลับไปฆ่ามันเลย16กองเดี๋ยว16 3 กองอ๋อเฮ้ยเดี๋ยวพี่เฟรม
ว้าว
ไปเอาบล็อกโล่มังกรให้หน่อยหรือว่ามันมีเหลือป่ะตรงกล่องอ่ะ
มันมีบล็อกหินเยอะอยู่อะ24บล็อก
คือถ้ามันมีเหลือผมจะได้เอาไปด้วยไงเพราะว่าไอ้ผมจะว่าเราต้องเป็นบล็อกอันนั้นไว้เพราะ Enderman มันจะได้ไม่ต้องยกออก
ใช่
ว่าผมกลัว Enderman มันยกอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นพวกบล็อกดินอย่างเงี้ย Enderman เขาจะยกเนี่ยแล้วก็ทำให้ที่ปั๊มของเรามันพังกระจุยกระจาย ใช่
แบบนี้นี่เอง
เราจะไม่ทำให้โอ้โหอันนี้มันล่อตาล่อใจเลยสักวันเด้อกูจะถล่มมึงไอ้ตรงเนี้ย ไอ้ตรงอะไรนะไอ้ตรงปราสาทใต้น้ำเนี่ย
ตรงไหนวะ
แหมล่อตาล่อใจ
ไม่น่ารอด
เกิดบ่อยซะเหลือเกินไอ้บ้าเอ้ยกูเนี่ยเกิดใหม่บ่อยเหลือเกินไอ้บ้าเอ้ย
ไม่น่ารอด ไปแมงดาเอาไอ้เดโพมาหน่อยดิ
เฮ้ยเฮ้ยมึงจะทำเลยเหรอวะ
จะลอง
เย้ยมึงทำเป็นเหรอวะ
โอ้กูเล่นจน <laughs> ไม่รู้จะพูดยังไงละกูเล่นแบบเยอะมากอะ
<laughs> เฮ้ยทำเป็นเลยเหรอพี่ เรามีป้ายชื่อเดียวนะ
เออนั่นแหละ
ฟาร์มนานมากเลยนะ
เฮ้ยขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
พี่
เออ
ฟาร์มนานนะ ดีๆนะ
เอามึงปาดิมึงกลัวอะไร
เฮ้ยดีๆนะ
เอา
พี่เฟรม
แน่นอนแน่นอนพี่ดีอยู่แล้วพี่ดีอยู่แล้วนะพี่
เอาดีๆนะไม่ใช่ของกูเละเทะทุกเม็ดนะ
เอาเดโพมา
เฮ้ยมึงเอาใส่รถรางไปมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวตายมึงตายเนี่ยมึงตาย
เอาแล้วทุกคน
เนี่ยน่าซ่าไงซ่าเอา
เดี๋ยวไปดูกูรีบไปก่อนไปดูเฮ้ยมึงใจเย็นรอกูด้วยเดี๋ยวมันผิดพลาดมึงเห็นไหมเนี่ยกูยังพลาดเลยเนี่ย
กูบอกให้ขึ้นมาดีๆเนี่ยมึงขึ้นมามึงก็โดน Enderman ไล่เนี่ยเอ้า
โง่โง่ไอ้ควาย
มึงก็รีบมาดิ
เฮ้ยผมว่านะเว้ยเดี๋ยว part หน้าผมจะลงประตู
เออ
warp ว่ะรู้สึกว่าตรงนี้เราไอ้นี่นานไปละแถมทำประตูนรกพังอีก
มาได้แล้ว ไม่เป็นไรแล้วขึ้นมาดิขึ้นมา
มาแล้ว
เออ
ข้ากลับมาแล้วแล้วใครไปวางตรงคาร์ฟอะไรมาตรงนั้นวะน่ะ
เร็ว
เฮ้ยพี่เฟรม
เอา
เดี๋ยวบล็อกลงมังกรไม่ให้พี่เดี๋ยวบล็อกลงมังกรไม่ให้
ดี
ผมมาถึงแล้วพี่เรามาถึงเป้าหมายของเราแล้วพี่เดี๋ยว part นี้กูต้องได้จริงๆ
กดตีไปเลย
ที่ปั๊ม
เออ
ไม่มีเหลือเลยเดี๋ยว ไม่มีสักชิ้นเลยเหรอ
อะไร
โอ้ยเยี่ยมเลยทุกคน มันเป็นเลยที่เอาเป็นบล็อกหินได้ไหมเพราะว่า Enderman มันเขา
เออบล็อกหินได้อยู่
เพราะว่า Enderman เขามันไม่ยกหินอะ
เออนั่นแหละ
โอ้โหรู้สึกเจ็บ
หินก็ได้นะ
ไป เราจะค่อยๆมุ่งหน้า สู่การทำที่ปั๊มเวลใช่เราจะมีที่ปั๊มเวลของเราแล้วทุกคน part หน้ากูจะทำชุดเกราะเพชร
เร็ว
enchant ทั้งตัว
ไฟฟ้า
กูจะไม่ตายใช่คือกูจะไม่ตาย เราจะไม่ยอมให้ตัวเองตายอีกค่ะ
โอ้ย
โอ้โหมากเลยตั้งแต่ผมเล่นไอซีรีส์นี้มาด้วยเป็นซีรีส์แรกเลยที่ผมตายโคตรบ่อย
โอ้ย ทำไมวะ
กูตายบ่อยมากจริง
เดี๋ยวไดโนเสาร์แดกบ้างเอ่ยนั่นดีบ้างเอ่ยโคตรเยอะ
คือ ไดโนเสาร์กินอ่ะไม่มี
ใช่เหรอ
ไดโนเสาร์กินอ่ะไม่มีส่วนมากจะตายงูๆแล้วตายเพราะไอ้นี่ด้วย <laughs> ตายเพราะไอ้โลกมังกรนี่เลยไม่รู้กูเป็นหาอะไรตายเยอะแยะนักหนาเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
กูจะตายเพราะไอ้ Ender Pearl เลยแหละ
เฮ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับเฮ้ยอ่ะเอามึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา มึงขึ้นมาอยากตกโลกกับเราอ่ะ ฮะอยากตกโลกกับเราอ่ะเอาได
เร็ว ขึ้นมาเฮ็ด
้แมงดาแมงดา ได้นะได้นะได้นะ ได้นะได้นะเดี๋ยวมึงได้ตกโลกสมใจมึงแน่นอน เธอ
เนี่ยมึงลีลาเนี่ยเดี๋ยวพัดจบก่อน
เฮ้ยพี่เฟรมมึงอยู่ไหนเนี่ย
เอออยู่ข้างใน
เอาของมาดิพี่
นี่
อย่ามาอย่ามา มีอะไรวะข้างบน
เดี๋ยวนะ
มึงทำเป็นมั้ยเนี่ยเอ้ย
เฮ้
นั่นไง
ย
บล็อกก็หมด
ใส่ดิใส่ดิใส่ดิ
ไม่มี
หายแล้ว กูบี
เอ๊ะนั่นแหละ
เฮ้ยไล่ใครไล่ใคร
เฮ้ยเอา
อ้าวอ้าว
เดี๋ยว
เฮ้ยมึงมา
มาทำกูทำไม
มึงโดนลงไปมึงโดนลงไป
มาทำกูทำไม
เฮ้ย
กูทำอะไรผิดวันเดียวโอ้ยหนอ
เดี๋ยว แล้วแบบไล่เป็นร้อยไล่เป็นร้อย
กูทำอะไรผิดเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย พี่เฟล ฝากด้วยพี่คือความหวังของหมู่บ้านแล้วแหละ
กูอีกแล้ว
เออใช่พี่คือความหวังของหมู่บ้านแล้วแหละพี่
คุณไม่ก้มอ่ะครับคุณ มึงไม่ก้มอ่ะ
ไม่พี่คือกูยังไม่ได้มองหน้าตัวไหนเลยนะเว้ย
มึงไม่ก้มกันต้องก้ม
มันตีกูเองอ่ะอะไรวะ
ดูเอเดอร์แมนเบน
พี่ เช่ไหน
เอ้ย
เช่ไหนขอดาบเลยขอดาบ
เอ้ย เฮ้ยกูจะตายแล้ววะ
เฮ้ยมันไล่อยู่วะ
น่าจะมันโดดลงไปแล้วมันตกลงไปแล้ว
ใช่เหรอ เอาดี
เอ้ยมันตกตามมึงลงไปแล้ว
กูก้มหน้าแล้วตอนเนี้ย เจอยังได้ยังเนี่ย นี่กูต้องเอ้ยขึ้นแบบเซิร์ฟทุกคน
ยัง จะ กูจะตายแล้วเนี่ย
เกิดยังเนี่ย
ไม่เกินเลยเนี่ยตีโยนไป16อันแล้วเนี่ย
โอ้ยอะไรวะ
ดวงมันได้มี
มานี่
เอาดิ
ไหนไอ้รถรางอยู่ไหนรถรางอยู่ไหน
นี่
เอารถรางมารถรางมา รถรางขึ้นไป ขึ้นไป ไปชื่อ
ไปนะ
เอาไปชื่อมันด้วย
เฮ้ยไล่ใครไล่ใคร
เฮ้ยมึงมาอีกแล้ว อุ้ยใจเย็นนะ
ไปเลย
ไปชื่อ
ไป
โอ้โถ กูตาย โอ้ยเดี๋ยวนะ3ก้อนมึงไม่ drop เลย
โอ้โหกูปาเป็น16ก้อนกูยังไม่ drop เลย
พี่ เวอร์ชันนี้มันมีเจ้า Endermite เกิดป่าวะ
เฮ้ย
เอ้ย
เสก
ก็มันมีป่าวะเอ้ยเวอร์ชันนี้มีป่ะเนี่ย
มีมันต้องมี
ม
มันเวอร์ชัน 1.12 เนี่ยน่าจะมีมั้ง
ี pickaxe ป่ะ
มา
ขอหน่อย ร่างกายต้องการ
มึงไปไหนวะ
pickaxe มากโอเค
เดี๋ยวมึงเอานี่ไปมึงเอานี่ไปนี่
เออมึงไม่แห้งแต่แรกปะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอามึงจะลงไปทำไมเนี่ยขึ้นมาไหม
กูจะลงไปทำ
โอ้ ต่อบล็อกหินมาบล็อกหินมา
เอ้ยกูว่าด้วย
ไป
วันนี้เราจะได้หรือเปล่า
เอ้ยเร็วๆมึงขึ้นมาก่อนพี่
เออ มาวะ
มากูไม่ได้
ตากูอะ
ตาสลับเอาดิเอ้ยเอาเกิดแล้วเว้ย
เฮ้ย เฮ้ยทำไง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 
พี่ดันรถได้แล้ว
เอ อ
เฮ้ยพี่เดี๋ยวเอาพี่ยักษ์ทุบรถออกก่อนดิเฮ้ยเดี๋ยว
เอาทุบทำไมอะ
ใส่ป้ายชื่อก่อนไปชื่อ ไปชื่อ
เฮ้ยมันสั่นแล้วมันสั่นแล้วมันสั่นแล้ว
ไปชื่อก่อนไปชื่อก่อน
เออ
แล้วก็ พี่ต้องใส่อย่างนั้นเลยพี่ ถูไปอีกฝั่ง
เนี่ยเออ
ถูไปอีกฝั่งถูอีกฝั่ง
ไปดิไปดิไปดิเออ
แล้วก็
เออ
สวยสวยสวยขึ้นไปขึ้นไป เรียบร้อยมาทุกคน
กูไม่มี pickaxe
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไร มาดู
กูโดดลงก่อน
เอ้ยออกนี่เกะกะว่ะ เฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย
กูจะตาย กูจะตาย
ยูฮูได้แล้ว ความฝันอันสูงสุดของกูดูนะ
อย่าเงยหน้านะ
ระแวงอยู่
ตายนะ
เจ็บ มันเป็นอะไรที่ เราต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะทุกคนนะ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยผิดทางไอ้สัตว์มึงไปตีทำไม
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมันไล่กูแก้วมันไล่กูแก้วพี่เฟรมเฮ้ย
ใช่ปะเนี่ย
ไอ้บ้าเฮ้ยพี่เฟรม
เออ
มันถูกทาง
มึงไปตีบล็อกทำไม
ไม่พี่คือ
มึงทุบผิดทาง
อะไรนะ
มึงทุบผิดทางมึงต้องไอ้มึงเห็นบล็อกไอ้นี่ป่ะบล็อกที่เป็นโลก Enderman อ่ะเออมึงต้องเป็นตรงกลางนั้นเป็นตรงกลาง
อันนั้นมันเป็นตรงกลางถูกแล้วเว้ยพี่
โอ้มันตีกู แล้วมึงทุบอันนี้ออกมาทำไม
ไม่ทำไมรถมันไหลออกมา
ไปรู้รถมันเอ๊ะกูเป็นไรเนี่ย
ไม่คือปกติอ่ะ มันจะอยู่นิ่งตรงกลางเว้ย คือพี่เก็ตป่ะคือปกติมันจะอยู่นิ่งตรงกลาง
มันไม่นิ่งมันไม่นิ่ง
มันเข้าไปยังเข้าไปยัง
แล้วทำไง
มันเข้าไปยัง
เออมันไม่เข้าไปอ่ะมันตีพี่โอ้
ไม่เอ็นเนอร์ไหมอ่ะเอ็นเนอร์ไหมอ่ะ
มันไม่เข้าอ่ะมันตีพี่
เดี๋ยวไปดู
แน่เลยเลย
พี่รอก่อนพี่รอก่อนพี่รอก่อนพี่รอ
ได้
ไอ้พี่เฟรมพี่เฟรมลองโดดเข้าไปที่พี่โดดเข้าไปดันน้ำมันกด shift กด shift ด้วยกด
นี่
shift กด shift กด
ไป
shift
ไป เออ
เข้าไป
มันไม่ยอมเข้ามันกระเด็นออกมา
มันทำไมกระเด็นออกมานั่นก็คือกูงงเหมือนกันเว้ย คือปกติรถรางมันจะนิ่งไว้พี่แต่อันนี้ทำไมมันกระเด็นออกมา
กูเจ็บเหลือเกิน เดี๋ยวมีรางรถเดี๋ยวมานี่
ลองดีๆดิผมก็งงเหมือนกันเว้ยคือปกติมันจะต้องนิ่งดิ
โอ้ยบางทีกูตกถึงนี่เลย
ต่อให้มันเป็น้
โอ
ไม่พี่ต่อให้มันเป็นด้านถูกก็ตามเว้ยมันจะไม่กระเด็นออกมา
เออว่ะ
มันรถรางมันจะอยู่นิ่งถ้ามันไม่มีอะไรไปชนมันหน้า
ทำไง ไอตัวนี้มันขับเคลื่อนเองเปล่า
<laughs> เอ็นเดอร์ไปขับยาน
มาดูมันตีกูดิ
เดี๋ยวไปดูพี่ไปดูเวก มันไหลออกมาเลยใช่ป่ะ
โอ้ กูเจ็บเออกูเจ็บเจ็บมากด้วย
ไม่คือมันไหลออกมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
พี่ นะ
อ๋อมันมีราง
อ๋อเป็นเพราะมันมีราง
เออ ดู
เราต้อง โอ้ยเดี๋ยว
ตี
อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมันตีบอกแล้ว
เดี๋ยวเจ็บ
ตีด้านข้างก่อนตีด้านข้างก่อน
เราต้อง
เออ
คือแล้วเราจะทุบมันยังไงวะไม่ให้แบบว่าไอ้พวกนี้มันขึ้นมาตีมันได้อะ
เอาก็ตีข้างล่างก่อนไง
ไม่คือ
นี่ไงวะ
เราทุบจะไงวะ
โอ้ยได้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 
เฮ้ย ขอร้องนะอย่ามองหน้ากูนะ
เออพอแล้ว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 
มาแล้วพี่พี่ฝากคุณหน่อย
เอ อโอ้เป็นล้าน
พี่ฝากคุณตรงนี้หน่อยนะเฮ้ยเดี๋ยวนะขุด ไปเลยไปไปแก้วไปแก้วช่วยด้วยช่วยด้วยมาเร็ว
เอาไปเลย กูกลัวมาก
กูรอดแล้วพี่กูรอดแล้ว ในที่สุด
ไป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 ลง
เราก็จะได้เลเว ลที่ไม่จำกัดแล้วทุกคน เราก็เดี๋ยวขอปิดเสียงก่อนดิ
ลงลงลง
monster ที่เป็นบิทเอเป็นสตู
อู้
ตอนนี้เราก็จะได้เลเวลที่ไม่จำกัดแล้วนะทุกคน
อุ้ยแต่มัน แป๊บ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 เสียงดังมาก
โอ้ยกูทำโคตรนานกูจะได้โถ่เอ้ยเดี๋ยวดูดิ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 
เฮ้ยโอ้โหมึงอะไรมึงเนี่ยเอาตี
เอ้ ย เดี๋ยวนะกูครับ
ถอยดิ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 
ดาบต้องมาก่อน
เออ
เอ้ยดาบต้องมาก่อนเอ้ยอะไรอะไรอะไรครับอะไรครับโคตรแรง
เร็ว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  เออ เออเออ
โคตรแรงอุ้ยอุ้ยอุ้ย
เออ เออเฮ้ย เกาะสมบูรณ์
เดี๋ยวกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ
เกาะสมบูรณ์ เฮ้ยทำไมมันตีวะ
มันสวนเลยมันสวนเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยผมว่าเราต้องไอ้นี่ไหม
เป็นแค่อาหารบางส่วนเลยเนี่ย
อันนี้นี่ทุบนี่ เออเนี่ยมันจะได้แบบฟาร์มเนี่ยคล่องหน่อยเว้ย
โอ้ยเยอะมาก
เออเนี่ยโอ้
เออ
เลเวล
ไอเว็บของมึงเต็มตัวกูเลยว่ะ
ใช่เหรอ
เออ
มึงไม่คืนกูอะนี่ไงทุกคนเราได้เลเวลที่
เออกูไม่คืนหรอก กูขี้ถี่
พรูเหลือเกินโอ้ยโคตรเยอะบอกเลยว่าโคตรเยอะไปจุเก็บอ่ะ
เออเยอะจัด ไอ้โต๊ะ enchant นี่ด้วย
ว้าวแป๊บเดียวเราได้ของมาโคตรเยอะเลยว่ะ
เออดิ
<laughs> ตอนนี้เรารวยแล้ว คือทุกคนก็ในคลิปนี้นะผมก็ไว้แค่นี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากนะผมที่รับชมตอนนี้เราก็ได้ทำการ
เรา จะใส่โต๊ะ enchant ตรงไหน นี่อ๋อ
เรียกว่าอะไรวะ
โอเค
ทำที่ปั๊มเวลเรียบร้อยแล้วนะครับผม
ทำการ Enderman ใช่
เดี๋ยว part หน้าพี่เวฟจะฟาร์ม
เกาะสนบุญ
demon แล้วก็ของ enchant ไว้ให้เต็มตัวเลยแล้วกันเนาะเพราะตอนนี้ผมต้องการของ
ใช่
enchant มากๆนะครับเนื่องจากว่าเราได้ตายโคตรบ่อย <laughs> เราจะได้สร้างแบบสวนไดโนเสาร์แบบ
ไม่อันนี้คือเราตายแบบ infinity ได้แล้วไงเพราะว่าเรามาเก็บเวลเองได้
สบายใจ ใช่เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องไปลง
เออ
mod warp ไว้ทุกคน มันอาจจะเป็นอะไรที่ช่วยให้เราแบบว่าเดินทางได้ง่ายขึ้นโอเคนะ
เกาะสนบุญ
ไปทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกัน
ไปตีไปตีไปอย่าอู้
บ๊ายบายไปละ
ตีไป
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรครับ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 
ตีไปตีไปตีไป ตีไป เฮ้ยเนี่ยได้เกาะสนบุญจะเวล30แล้วเนี่ย
เอ้ยอะไรครับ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  อะโด ของกูฟาร์มนี่กูทำเลยเนี่ย